โย่สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาดูรถไฟเติมน้ำมันกันนะครับ ว่ารถไฟเติมน้ำมันยังไง ไปรับชมกันเลยครับ อันนี้ก็คือปั๊มน้ำมันของรถไฟนะครับ นี่เป็น หัวจ่ายก็จะถูกล็อกอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวเราก็รอ พนักงานจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยมาเติมให้นะฮะเดี๋ยวรถจักรก็จะมาจอดเทียบตรงนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราจักรมาสักครู่ครับเดี๋ยวขบวนที่จะเข้าต่อไปก็คือขบวนแปดสามนะครับ นี่ครับ คนจ่ายเชื้อเพลิงมาแล้ว ครับ และนี่คือหัวจ่ายน้ำมันนะ รถไฟ เนี่ยพนักงานจ่ายเชื้อเพลิง ทุ่งสง ก็ โผล่หน้ามาแล้วนะครับสำหรับขบวนแปดสิบสาม กรุงเทพอภิวัฒน์ตรังเดี๋ยวรอจอดเทียบเติมน้ำมันได้เลยครับ นี่ พนักงานจ่ายเชื้อเพลิงก็จะรออยู่แล้วนะ
สองห้าครับ สองหกสามทางแปดสาม
แล้วก็ยืนห่างๆหน่อยครับเพื่อความปลอดภัย ยืนห่างเพื่อความปลอดภัยนะ เนี่ยพวกเราต้องชำนาญในระดับหนึ่งนะครับที่จะจอดให้ อ่า รูตัวน้ำมันเนี่ยตรงกับหัวจ่ายนะ รับชมได้เลยครับ นี่ นี่ เรียบร้อยครับ นี่ นี่ก็ เป็นวิธีการเปิด ฝาของถังเชื้อเพลิง แล้วก็ นี่ครับ ไปแล้วนะครับหัวจ่าย รถไฟใช้น้ำมันอะไรครับ
ดีเซลครับ
อืม
ดีเซลดีเซลน้ำมันดีเซล
แล้ว ปกติใช้เวลาเติมนานไหมครับถ้าแบบรถผ่านแบบนี้
ประมาณ ห้าหกนาทีครับ
ห้านาทีอ๋อ ประมาณนี้นะครับ
คันนี้เติมประมาณ พันลิตรได้ไหมครับ
อืม จากชุมพรมาทุ่งสงนะใช้ประมาณ พันกว่าลิตร เนี่ยครับ ก็จะมีเลขบอก อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นน้ำมันดีเซลนะ สำหรับรถจักรเวรก็เป็นรถจักร ซี เอส อาร์ นะครับ เอ้ย คิว เอส วาย นะครับตัวที ความจุประมาณ สี่พันห้าร้อย ลิตรนะ สวัสดีครับพี่ไหว มันเพื่อไปทำอะไรหนูก้าวไว้อะ <laughs> เนี่ยคือพกลแปดสามนะครับที่มาส่งเวร นี่พี่สวัย ออกคลิปหน่อยนะออกคลิปหน่อย <laughs> เนี่ยครับนี่คือนี่คือจำนวนลิตรใช่ไหมที่เติมเข้าไป
ใช่ใช่ครับ อันนี้ก็ไปสองร้อยลิตรแล้ว
อืม อืมสองร้อยลิตรนะ
สองร้อยลิตรครับ
เร็วเหมือนกันนะครับ
มันเร็วครับ
ครับ นี่ครับเติมไปเรื่อยๆเลย จะประมาณนี้นะครับรถไฟเติมน้ำมัน ก็เดี๋ยวนะ นี่ก็คือเติมเสร็จแล้วนะวันนี้รับไป
ครับผม แปดร้อยลิตรครับ
อ่าแปดร้อยลิตรอ่า เราก็จะมีการเติมน้ำ เพื่อใช้ในขบวนรถด้วยนะ นี่วิธีการตรวจ
บินพี่
แล้วก็นี่จะได้บินน้ำมันแบบนี้นะครับ
ครับ
แบบนี้คือเรียบร้อย
เรียบร้อยครับแปดร้อยลิตร
โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับผม ผมขออนุญาตไป ตรวจเตรียมรถจักรก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำขบวนแปดสามเข้าไปตัง ไปแล้วครับสวัสดีครับ